คอลลาเจนคืออะไร
คอลลาเจนก็คือโปรตีนที่ร่างกายต้องการมากที่สุด คือโครงสร้างของชั้นผิวหนัง กล้ามเนื้อกระดูก แล้วก็เอ็นใยของคอลลาเจนนะ ช่วยสร้างชั้นผิวหนังแข็งแรง ยืดหยุ่น คงความอ่อนเยาว์ด้วย
ประโยชน์ของคอลลาเจน
ช่วยให้เกิดความเต่งตึงกระชับของผิวหนัง ช่วยให้ฝ้ากระจุดด่างดำเนี่ยดูจางลง ช่วยให้ริ้วรอยต่างๆบนใบหน้าหรือตามตัวลดลงได้ ช่วยให้ข้อกระดูกแข็งแรง ยืดหยุ่นทำงานได้ดี ลดการขาดหลุดร่วงของเส้นผม แล้วก็การฉีกขาดของเล็บ
อาการขาดคอลลาเจน
ผิวหนังหย่อนคล้อยไม่ตึงกระชับ เกิดความเหี่ยวย่นบริเวณผิวหน้าใต้ตาเนี่ยเริ่มลึกเกิดร่องแก้มร่องน้ำหมากชัดเจน ปวดกล้ามเนื้อปวดข้อต่อโรคข้อกระดูกอ่อนเสื่อมขยับตัวได้น้อยเนื่องจากจะมีเสียงกรอบแกรบกรอบแกรบเป็นการฝืดของกระดูกกล้ามเนื้อแล้วก็ข้อต่อรากของผมเนี่ยอ่อนแรงเวลาสางผมออกมาเนี่ยผมขาดหลุดร่วงเต็มมือ เลือดหยุดไหลช้า ผิวเนี่ยแห้งกร้านลอกเป็นขุย ก็คือจะไม่เรียบเนียนขรุขระคล้ายๆผิวเปลือกส้ม
แบบนี้มีตัวช่วยในการเพิ่มคอลลาเจนไหม
มีตัวนี้เลย preb คอลลาเจนบำรุงตั้งแต่ผิวเล็บผมข้อกระดูก ดื่มได้เลยวันละ หนึ่งถึงสอง ซอง จะรู้เลยว่าผิวเนี่ยจะค่อยๆเต่งตึงกระชับทำให้ผิวเนี่ยแข็งแรง ซื้อวันนี้ สาม กล่อง สองพันเจ็ดสิบ บาท แถมฟรีอีก หนึ่ง กล่อง ผิวฉ่ำสู้แดดรับซัมเมอร์สุดๆ รีบทักมานะคะ